ยกตัวอย่างเห็นภาพชัดนะคือหมายความว่ามันอาจจะคนละยุคคนละปีนะแต่ว่าบทบาทของซีดานกับจูดณวันเนี้ย
อืม ใช่ อ่า
มันคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าคนละฝั่งแค่นั้นเอง
ใช่ อืม
แผนผังในยุคของซีดานเล่นอยู่นะซีดานอาจจะปัดทางซ้ายแต่เราก็เห็นแหละครับว่า พื้นที่แดนกลางอ่ะโอ้โหมันล่องลอยสวยงามไปหมด เลิศเลอไปหมดเช่นเดียวกับของจูด
ใช่
นะ จูดอาจจะถูกปักในแผนผังอยู่ว่าทางกราบขวาแต่จริงๆแล้วเราก็เห็นแหละครับว่าเข้ามามีส่วนร่วมตรงกลางเยอะมาก
อืม อืม ใช่
เออ
คือฟุตบอลจริงๆ <coughs> มันเป็นแบบนี้
อืมอืม
ผมเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
คนฟังก็ ฟังแล้วไม่เข้าใจหรือฟังนิดๆหน่อยๆแล้วผ่านนะ
อืม อืมอืม
ผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าจูด กับซีดาน
จะเหมือนกันหรือ
เหมือนกันใครดีกว่ากันเก่งกันคือโอ้ยเอาจูดไปเปรียบกับซีดานคนละเรื่องเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นอืม อืมอืม
ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่า บทบาทในสนามเนี่ย
ความรับผิดชอบอ่ะเออบทบาทและความรับผิดชอบอ่ะมันคล้ายกัน
มันเป็นแบบนี้ จูดยังไงมันก็เปรียบเทียบซีดานไม่ได้
อืมอืม
ซีดานมันขั้นเทพไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจูดยังต้อง
อืมอีกระดับหนึ่ง
อีกน่าจะอีกหลายเสาไฟฟ้า
<laughs> โอเค
กว่าจะขึ้นไปเปรียบกับซีดานเพราะฉะนั้น
ยืนระยะให้ได้
ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะไม่มาคิดเรื่องนิดๆหน่อยๆเลยเพราะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ทีเนี้ย
อ่าอ่า เออ
พอจัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยชัวเมนี่ ก็ 4-1-4-1
อืม
ชัวเมนี่ก็คือกลางรับ
ยืนต่ำสุดอ่า
เมื่อคืนเนี่ยเขาใส่คามาวินก้าเข้ามา
อัดเข้าอีก
เพื่อให้ดุหน่อย
อืม
แล้วก็มีอาดาคือแลแล้วก็วินิซิอุสแล้วก็จูดแล้วก็เอ็มบัปเป้
อารากูแร ถ้าเรานึกภาพตามอ่ะ ในแดนบนเราก็จะเห็นทั้งจูดทั้งวินิซิอุสเนี่ยล่องลอยไป
ใช่
ขวาคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งแล้วก็มีเอ็มบัปเป้ปักตรงกลางเพียงแต่ว่าจะขึ้นลงก็แล้วแต่จังหวะ
อืม อืม ใช่
ว่าเพื่อนจะเติมมาจูดมาไหมวินิมาไหมต่างๆนานา
อืม อืม